เสร็จแล้วค่ะ นี่ยำปลากระป๋องเรานะคะ นี่ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ นี่เราไม่มีถั่วลิสงเราก็ ใช้ตัวนี้แทนนะคะนี่ จะเขียนว่า crunchy นะคะ อร่อย มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ เรายังไม่ได้ออกไปทำงานนะคะ วันนี้เราออกไปทำงานสาย ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วนะคะ เรายังไม่ได้ออกไปทำงานเลย เรามาทำกับข้าวกินก่อนนะคะทำกับข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยออกไปทำสวนนะคะ โอเค เครื่องปรุงเรามีแค่นี้นะคะ จอไม่แจ่มอีกแล้ว เราก็จะมาทำนี่เลย แทนที่จะเอาน้ำมันออกก่อนเนาะ ไม่เอาออกอะ่ะ เอาน้ำมันออกก่อนแล้วก็ตำปลาให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ค่อยใส่น้ำมันไป แต่ความขี้เกียจของคนเรานะคะ มาดามชอบใช้ยี่ห้อนี้มากเลยนี่ Perfect โอ้ย คนเรานะมันโง่นะมันไม่ใช่มันโง่นะ คนเรานะความขี้เกียจของคนเรานะคะ เราจะไม่กินเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะอ้วน เดี๋ยวเราไปตั้งเตาแป๊บนึงนะคะ จะใส่น้ำกระเทียมดองไป ใส่น้ำกระเทียมดองไปสักหนึ่งช้อน รสชาติเปลี่ยนเลย ใส่พริกลงไปนะคะ ใส่หอมลงไปนะคะ เราจะเอารสชาติเปรี้ยวหวานนะคะ เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงหวาน เราจะต้องเอาเปรี้ยวหวานนะคะ ใส่ไปให้หมดเลย เป็นคนที่ทำอะไรไม่ค่อยจะตามขั้นตามตอนนะ เราจะใส่ไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว นี่ในแบบฉบับของเราเลยนะคะนี่